สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Orange Innovation ขอนำคุณลูกค้ามาพบเครื่อง Guardian NG เป็นแบรนด์ Edinburgh Sensor นะครับ ตัวนี้เอ่อเป็น Product Make in ทางด้าน ยู เค นะครับ ใช้ Power Supply ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ กินไฟประมาณ ยี่สิบห้าจุดสอง วัตต์ ที่ ห้าสิบ slash หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ range เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ resolution เขาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประมาณ สาม ตำแหน่ง เนื่องจากเอาไว้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ต้องการที่จะวัดระดับ พี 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 เอ็ม นะครับ อยากจะวัดระดับเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็น Guardian NG รุ่นใหม่ของทาง Edinburgh Sensor นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีทางเข้าแก๊สทางด้านล่างนะครับ อย่างที่ทางคุณลูกค้าเห็นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น alarm เป็นเสียงนะครับ อยู่ตรงกลางนี้นะครับ อยู่ตรงกลางที่ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น alarm เสียง และตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่เรียนนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าของตัวแก๊ส ตอนนี้เราก็วัดแก๊ส CO ทู ของเราอยู่นะครับ แล้วก็จะมีทางออกอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีตัวต่อพวกสายไฟต่างๆเนี่ยเป็นอยู่สามชุดนะครับ ก็ทางคุณลูกค้าสามารถจะต่อไฟฟ้าได้ด้วยตัวเองเลย จะจะเป็นแบบ switching นะครับ ก็คือใช้ไฟ เอ ซี ได้ตั้งแต่ ร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ สามารถที่จะใช้ตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ จะเป็นไฟไฟบ้านหรือไฟโรงงานแต่ต้องเป็น เอ ซี นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้งานทางด้าน เอ่อ ทางด้านควบคุมทางด้านแบบว่าไม่ให้ CO ทู เนี่ยในห้องเยอะเกินไป หรือว่าทางลูกค้าจะไปคุม processing ที่มีการควบคุม CO ทู ให้มันต่ำคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ทาง Orange ก็สามารถที่จะ calibrate ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้นะครับ ในหลายช่วง range นะครับ เป็น CO ทู ก็จะได้รับการรับรองจากมกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ด้วย ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจ Guardian NG Edinburgh Sensor Make in ยู เค นะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางบริษัท Orange Innovation ตามที่จะขึ้นให้ต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางบริษัท Orange Innovation ขอขอบคุณในการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ